English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ทุกคนคะ ข้างบ้านนีน่าเนี่ย แย่มากเลยสร้างปัญหาให้ตลอด ใครเคยเจอแบบนี้บ้างไหมเอ่ย They're real troublemakers. They're real troublemakers. พวกเขาเป็นตัวป่วนของแท้ นี่เลย เดี๋ยวนี้น่าจะเอาตะกร้าผลไม้ไปให้เขา
เขาจะได้เกรงใจนีน่าบ้าง
จริง ๆ แล้วจะดูไปเขาก็ไม่ได้หยาบคายอะไรกันนะคะ Impolite impolite หยาบคาย นีน่านะคะ เลือกใช้วิธีเอาความจริงใจเข้าสู้ You must be sincere to others. You must be sincere to others. คุณต้องจริงใจกับผู้อื่น เขาเพิ่งจอดรถขวางหน้าบ้านนีน่าอีกแล้ว ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และโครงการคาซาเพรสโตดอนเมืองสงประภาที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ